รู้ไว้ 10 เมนูอาหารที่กินผิดเวลาจะไม่เป็นผลดีกับร่างกาย สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอพูดถึงเรื่อง การกินเพื่อสุขภาพ มีข้อมูลมากมายในโลกโซเชียล ที่ฟังดูดีมีประโยชน์ แต่เราควรต้องตรวจสอบพิจารณาข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะครับ เพื่อความถูกต้องแน่นอน และนี่คือ 10 เมนูอาหารที่ไม่ควรกินผิดเวลา เรามาเริ่มกันที่ เมนู 1 แอปเปิลห้ามกินก่อนนอน อาจอุดมไปด้วยไฟเบอร์และคุณค่ามากมาย แต่กินตอนเช้าจะดีกว่าเยอะ เพราะแอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอลและช่วยลดน้ำตาลในเลือด ส่วนเหตุผลที่ห้ามกินในมื้อเย็น ก็เพราะตอนนอนจะย่อยลำบากไปไหม เพราะไฟเบอร์ก็สูง แล้วไหนจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะอีกด้วย เมนู 2 โยเกิร์ตสำหรับมื้อเย็นจะดีกว่ามื้อเช้า ก็มื้อเช้านี่ควรเป็นมื้อที่ให้ความอิ่มหน่อยนะคะ แค่โยเกิร์ตนั้นไม่เพียงพอ จะทำให้เกิดกรดในกระเพาะได้ แต่สำหรับมื้อเย็นนั้นสบายเลย ย่อยง่าย หลับสบายแน่นอน ใครหิวตอนดึกก็หยิบออกจากตู้เย็นมาทานได้ด้วยนะ เมนู 3 มันฝรั่งสำหรับมื้อเช้า เพราะมันฝรั่งนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและคอเลสเตอรอลต่ำ แต่ก็จะอิ่มแน่นท้องเกินไป แคลอรี่สูงเกินที่จะรับประทานเป็นมื้อเย็น เมนู 4 มะเขือเทศ สำหรับมื้อเช้าไม่ใช่มื้อเย็น มะเขือเทศจะช่วยไปกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ยามเช้า แต่สำหรับมื้อเย็นนั้น หยุดเลย กระเพาะของคุณจะมีกรดมากเกินไปครับ เมนู 5 เนื้อสัตว์สำหรับมื้อเที่ยง เพราะเนื้อสัตว์อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่ช่วยทำให้ร่างกายไม่อ่อนล้าอ่อนเพลีย ช่วยต้านทานโรคด้วย แต่ถ้าเลือกกินเนื้อตอนเย็น จะนอนตอนไหนได้ล่ะ ก็เนื้อสัตว์ใช้เวลาย่อย 5-6 ชั่วโมง แล้วยังไปทำลายระบบย่อยอาหารของพวกเราอีก เมนู 6 ถั่วสำหรับมื้อเที่ยง ถั่วนั้นมีประโยชน์เพียบ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และช่วยให้หัวใจแข็งแรง แต่ถ้าไปรับประทานเป็นมื้อเย็นก็จะอ้วน เพราะไขมันสูงอยู่นะครับ เมนู 7 ดาร์กช็อกโกแลตสำหรับมื้อเช้า ไม่ใช่ขนมจุกจิก ดาร์กช็อกโกแลตจะช่วยให้คุณแก่ช้าลง เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แต่ถ้าเอาไว้ทานเล่นตลอดทั้งวัน ก็ต้องระวังอ้วนด้วยนะคะเพราะไขมันเยอะเลย เมนู 8 ข้าวสำหรับมื้อกลางวัน ไม่ใช่มื้อเย็น ข้าวนั้นคือคาร์โบไฮเดรตช่วยให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตไปทั้งวัน แต่ถ้าทานเป็นมื้อเย็น ก็ไม่เหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักหรอกนะคะ เมนู 9 ส้ม ดีสำหรับทานเล่นได้ทั้งวัน แต่ไม่ใช่สำหรับมื้อเช้า มื้อเช้าเราต้องอิ่ม และการกินส้มอย่างเดียวเลย จะไปทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ แต่คุณสามารถทานส้มได้ตลอดทั้งวัน เพราะจะไปช่วยระบบย่อยให้ทำงานดีขึ้น แล้วยังช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ เมนู 10 กล้วยสำหรับมื้อเที่ยง ไม่ใช่มื้อเย็น ใครชอบทานกล้วยเธอจะผิวสวย แล้วยังเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง แต่นี่คือทานเป็นมื้อกลางวัน ส่วนมื้อเย็นลืมไปได้เลย จะทำให้เกิดเสมหะ แล้วยังไปรบกวนการทำงานของระบบย่อยอาหาร ไม่เอาดีกว่าเนอะ เห็นหรือยังว่าจริงๆ แล้วกินยังไงกันแน่ให้ถูกต้อง อ้างอิง www.cosmenet.in.th.